สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มานึ่งข้าวแล้วก็ทำกับข้าวตามปกติ ทุกๆเช้าเป็นภารกิจยามเช้าที่ต้องทำทุกวันนะคะ ทุกคนก็ วันนี้ก็จะทำ ผัดกะหล่ำปลีนะคะ ผัดกะหล่ำปลี นึ่งข้าว วันนี้นึ่งข้าวก็จะเอา เม็ดถั่วดำใส่ไปด้วยนะคะ เม็ดถั่วดำหนึ่งกำมือแช่ไปกับข้าว ตอนที่เราแช่ข้าวตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนครูพัดก็จะแช่ข้าวแล้วก็เม็ดถั่วดำแช่ลงไปด้วยหนึ่งกำมือนี่แหละไม่เอาเยอะนะคะ ก็ เราก็จะได้มีสารอาหารหลายๆชนิดนะคะ ข้าวก็คือคาร์โบไฮเดรตอยู่แล้วนะคะ แต่แต่ถั่วดำก็คาร์โบไฮเดรตเหมือนกันนะคะ แต่ละแต่ละอย่างมันก็มีประโยชน์ร่วมกันนะคะ ไม่มากไม่น้อย กินอากินอาหารแต่พอเหมาะนะคะ ทุกคนจะได้รับประโยชน์ ตอนนี้ก็ นึ่งข้าวนะคะ นึ่งข้าวตามปกติ ก็ในในถั่วดำนะมันก็มีคาร์โบไฮเดรตแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก วิตามิน เอ บี และ ซี นะคะ ประโยชน์ของมันก็มีเยอะแยะนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจนะคะ ประเภทการหัวใจสั่น ช่วยการบำรุงระบบประสาท ช่วยลดอาการบวมน้ำ ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยบรรเทาอาการปวดบวม ช่วยบำบัดอาการประจำเดือนผิดปกติด้วยนะคะ ช่วยให้ร่างกายขับถ่ายได้ดีอีกด้วยนะคะ ทุกคน ก็อย่างนี้แหละก็เลยเอามาผสมนึ่ง ไม่ได้ทำทุกวันนะ ก็สักวันสองวัน คือเรานึ่งข้าวทีอ่ะ บางทีมันก็อยู่ได้สองวันประมาณเนี้ยสองวัน เราก็แค่เอาข้าวเย็นมาอุ่นกินแค่นั้นเอง ก็จะทำแบบนี้ทุกวัน ไม่ได้ คือนึ่งข้าวบางทีนึ่งนิดเดียวก็กลัวว่าเอออาจจะมีคนมาอยากกินด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เลย ต้องนึ่งข้าวเยอะๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะผัดกะหล่ำปีนะคะ ผัดกะหล่ำปีก็ กะหล่ำปีประโยชน์ของกะหล่ำปีก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็จะ มีมะเขือเทศนะคะกะหล่ำปีก็มีมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวเราต้องมาพูดถึงสารอาหารเกี่ยวกับกะหล่ำปลีอีกนิดนึงนะคะ เนาะกะหล่ำปลีก็มีประโยชน์เช่นกัน ทำกับข้าวตอนเช้าทุกๆวันค่ะตื่นมาก็เป็นแบบนี้ทุกวันนะคะ ก็อยากจะ อยากจะทำ คลิปแต่ไม่รู้ ไม่รู้นะ ถ้าเราทำคลิป อย่างอื่น ก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ วันวันหนึ่งก็ทำงานบ้านประเภททั่วไปนะคะทำงานงานบ้านทั่วไปแล้วก็ นี่แหละก็ไปประจำวันก็คือทำแบบนี้บางทีต้องออกไปธุระนู่นนี่นั่นบ้างนะคะทำงานนอกบ้านบ้าง ก็ไม่บ่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่บ่อยเท่าไหร่ก็เลย เออนะก็เลยก็จะ มาทำคลิปแบบนี้บ้างถ่ายภูเขาก็บ่อยแล้วนะเสียงพิณก็เยอะเดี๋ยวต้อง แต่ก็จะทำกับข้าวไปด้วยฟังเสียงพิณไปด้วยอาจจะมีสักวันหนึ่งนะคะทุกคนรอรับชมรับฟังกันแล้วกันนะคะ ก็อยากอยากจะนำประโยชน์บ้างนะคะนำประโยชน์บ้างมาพูดมาคุยกันทักทายกันบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้จะได้ มี อรรถรสในการฟังด้วยนะคะ บางทีเรา เราพูดเฉยๆ มันมันก็ ไม่รู้นะ เราพูดเฉยๆมันทักทายกันก็แบบไลฟ์สดแต่การทำคลิปเราก็ต้องมีสาระบ้างใช่ไหมนะคะวันนี้ก็จะเอาประโยชน์ของกะหล่ำปลีนะคะมาเล่าสู่กันฟังที่จริงก็คนก็รู้แหละว่ากะหล่ำปลีมีประโยชน์อะไรบ้างนะแต่แต่เรามาทำคลิปเราก็ควรจะมีสาระบ้างเล็กน้อยนะคะวันนี้ก็ หนึ่งนะคะกะหล่ำปลี ขัดขวางการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นไขมันนะคะ บำรุงกระดูกและฟันนะคะช่วยย่อยอาหารลดความเสี่ยงต่อการเกิด โรคมะเร็งนะคะ ตรงนี้กะหล่ำปีตรงนี้นะจะเล่าให้ฟัง กะหล่ำปีตรงนี้ไม่ได้ ไม่ได้กะหล่ำปีที่เขาขายตามท้องตลาดคือ หน้านี้ถ้าเข้าหน้าหนาวเราเกี่ยวเก็บเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะปลูกกะหล่ำปีบ้างปลูกผักปลูกอะไรพื้นบ้านนี่แหละ คือปุ๋ยที่เขาใช้ก็คือมูลสัตว์ แล้วกะหล่ำปีก็ปลูกในทุ่งนา หน้าหนาวทุ่งนาก็มันจะไม่มีแมลงรบกวนเท่าไหร่นะคะเพราะว่าหลังจากเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะ เขาก็จะนะก็จะพูดว่า เป็นการเผา ตอซังข้าวไหมก็เผานะแต่มันไม่เยอะคือเขาปลูกแค่ทำกินเล็กๆน้อยๆเนาะตอนช่วงหน้าหนาวนั่นแหละคือหลังจากเดือนพฤศจิกานะพฤศจิกาเขาเอาข้าวออกเขาก็ตัดตอซังข้าวแล้วก็เผาเผาแล้วก็ คือฆ่าเชื้อราตรงนั้นแล้วเขาก็เอากะหล่ำปลีผักกาดอะไรไปปลูกหอมกระเทียมอะไรแบบเนี้ย ก็ <coughs> กะหล่ำปีตรงนี้ที่เรากินตอนนี้แถวบ้านไม่ค่อยจะได้กินกะหล่ำปีที่มาจากตลาดเท่าไหร่นะคะก็จะปลูกกันกินเอง บางทีเขาปลูกเยอะ <coughs> ไม่คือปลูกแล้วปลูกไว้กินนี่แหละมันเหลือจากการที่เขากินเขาก็จะเอามาแบ่งขายตรงนี้นะหัวละสิบบาทเองที่เราซื้อนะ หัวละสิบบาทเราเราไม่ได้ ไม่ได้ซื้ออะไรที่แพงไม่ได้เขาไม่ได้ขายแพงหรอกผักก็กำสิบบาทเยอะด้วย กล้วยก็หวีสิบบาท เยอะด้วย หวีใหญ่ๆสิบบาทเองนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เนาะก็นี่แหละมาเล่าสู่กันฟังกะหล่ำปีก็เขาก็บอกว่าบำรุงกระดูกและฟันช่วยย่อยอาหารลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งนะคะกระตุ้นการสร้าง เคราตินนะคะช่วยให้นอนหลับสนิทกระตุ้นการพัฒนาสมองและ ของเด็กและทารกในครรภ์นะคะช่วยอาการ ลดอาการเผ็ดร้อน ความความที่เป็นกะหล่ำปีมันก็ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนก็มันก็อยู่ในอาหาร อาหารห้าหมู่ใช่ไหมอาหารห้าเออนั่นแหละ อย่าง กะหล่ำปีมันก็เป็นเป็นนี่แหละ อย่างกะหล่ำปีสีม่วง สีม่วงมันก็จะเป็นมันก็จะมีประโยชน์ล้างสารพิษในร่างกายนะลดความดันโลหิตนะคะ ลดอาการปวด หัว บำรุงสมอง ลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง และลดความอ้วนบำรุงผิวพรรณนะคะ ถ้าเป็นสีม่วงไม่ว่าจะเป็นสีม่วงหรือสีขาวมันก็มีประโยชน์กันทั้งนั้นนะคะ ในกะหล่ำปีจะเราจะเอามาลวกจิ้มน้ำพริก หรือว่าจะกินสดๆ หรือ จะเอามาผัดก็อร่อยนะคะ แต่บางทีก็เอามาแกงแกงก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แกงก็อร่อย เพราะว่า เพราะว่ากะหล่ำปีในแกงถ้าเวลาเราแกงแกงใส่ไก่ใส่เนื้ออะไรเงี้ยอร่อยนะคะ ทุกคนครูพัฒน์ก็จะแกงบ่อยๆนะคะ นี่แหละมันเป็นมันมันมีสารอาหารและก็ทำให้อาหารอร่อยด้วยชอบทานด้วยนะคะ ชอบทานจริงๆกะหล่ำปีนะชอบมากเลย ก็จะเอามาแกงบ้างผัดบ้าง ลวกจิ้มน้ำพริกบ้างอย่างเงี้ย เป็นความอร่อยอร่อยนะวันนี้ก็จะผัดกะหล่ำปีใส่หมูนะคะ ให้ลูกสาวไปโรงเรียนนะคะ คือเราก็จะทำแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันมีโทษอะไรบ้างนะ เราก็ต้องดูก่อนว่าในกะหล่ำปลีโทษของกะหล่ำปลีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามีไหม นะ เดี๋ยวต้อง search ก่อนว่า กะหล่ำปลีประโยชน์ โทษกะหล่ำปลีโทษนะคะ เราต้องดูกันก่อนว่า โทษคืออะไร เดี๋ยวจะมีอะไรมาเล่าสู่กันฟังนะ โทษก็ไม่มีเท่าไหร่นะมีแต่ประโยชน์ โทษก็มีเหมือนกัน นะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์ อาหารทุกอย่างมีประโยชน์ ทุกทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งสิ้นนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราจะเลือกทานแบบไหนแค่นั้นเอง เราจะเลือกทานให้มันมีประโยชน์ เราก็ทานแต่น้อยๆอย่าทานเยอะ อะไรก็ตาม เยอะไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่เป็นไรหรอกถ้าน้อยไปอ่ะ แต่เยอะไปอ่ะมันไม่ดี ต่อสุขภาพ ทานอาหารเราก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะนะ อย่างกะหล่ำปีเนี่ย เราผัดหนึ่งจานใช่ว่าเราจะกินหมดใช่ไหม เราก็กินนิดเดียวแค่นั้นเอง สักประมาณหนึ่งทัพพีแค่นั้นเอง เราก็ไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะ ก็ <laughs> ก็ทำแบบนี้ทุกเช้าตื่นมาเมื่อวานก็ทำอะไรกินคือจะทำอย่างเดียวนะกับข้าวแต่น้ำพริก จะมีอยู่ตลอดน้ำพริกนี่คือเราจะทำไว้ตลอด มีน้ำพริกมีผักจิ้มบางทีก็เอาแตงกวามาจิ้มอย่างเงี้ยน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกหนุ่มเนี่ยจะกินตลอดเลยน้ำพริกหนุ่มมีแล้วก็น้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงก็เราก็จะมาเอ่อ จะลวกผักจิ้มด้วยแต่ถ้าเป็นน้ำพริกหนุ่มนี่กับจิ้มกับแตงกวาก็อร่อยแล้วนะคะข้าวเหนียวเพราะว่าข้าวเหนียวนี่จะทานกับอะไรก็ได้อะไรก็ได้ก็ทำให้กับข้าวได้อร่อยได้เหมือนกันตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะนึ่งกล้วย กล้วยน้ำว้านะคะทุกคนครูพัดนึ่งกล้วยน้ำว้าไว้กล้วยน้ำว้าซื้อมาหวีละสิบบาทเอามานึ่ง ตอนนี้นั่งคุยก็นึ่งกล้วยน้ำว้าไปด้วยดูนะดูข้าวดูข้าวครูพัดนะนี่ใส่เม็ดถั่วลงไปเม็ดถั่วดำ ซื้อมาไว้เขาขายกันกิโลกิโลละห้าสิบบาท ถั่วดำนะเราก็เอามาสักกำมือหนึ่งมาแช่กับข้าวแช่แล้วก็นึ่งเห็นไหม เวลาทานข้าวไปบางทีเราทานข้าวกับน้ำพริกกับอะไรเราก็กินอย่างเงี้ยมันมีก็มีเม็ดถั่วปนเข้าไปด้วยอย่างเงี้ย ก็ใส่หนึ่งกำมือต่อข้าวหนึ่งลิตรแค่นั้นเอง ข้าวหนึ่งลิตรนะคะนึ่งแต่ละวันเนี่ยนึ่งข้าวหนึ่งลิตร ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็การบรรยายก็ไม่รู้จะบรรยายอะไรแล้วนะคะสาระมีบ้าง สาระก็มีบ้างเนาะ บางทีก็มีบางทีก็ไม่มีว่าไม่ได้ <laughs> ก็ตามนั้นนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ชงกาแฟไปด้วยนะคะเนี่ย ชงกาแฟแล้วก็ผัดกะหล่ำปลีไปด้วย กาแฟยังไม่ได้ดื่มเลย ตื่นเช้ามาก็ต้องเร่งรีบ ผัดกะหล่ำปลีนี่ จะไม่ได้ไม่ได้ใส่อะไรเลยเยอะนะคะ วันนี้ใส่เนื้อหมู ผัดกะหล่ำปลีใส่เนื้อหมู แล้วก็ปรุงรสด้วย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเพื่อเป็นสีสันให้ความหอม แล้วก็ใส่ นี่แหละ ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ แค่นี้ไม่ได้ใส่เลยเยอะ ในกะหล่ำปลีก็มีมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ก็จะทำกับข้าวให้มีประโยชน์มากที่สุด เพราะว่า เราต้องกินทุกวัน เราต้อง เราต้องดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะ การกินการผัดผัดนี่ก็ ก็นะ ไม่มีอะไรจะทำอ่ะ ง่ายๆก็คือผัดง่ายๆที่สุดแล้ว แต่ก็จะมีกับข้าวอย่างอื่นรวมไปด้วย วันนี้ก็ต้มไข่สองฟองนะคะ ก็คงจะกินผัดไปสักนิดหนึ่ง แล้วก็กินไข่ต้มนะคะ ความอร่อยอร่อยอยู่ที่ตรงนี้นะคะ มีมะเขือเทศด้วยนะคะ นี่แหละมันจะมีเปรี้ยวนิดๆของมะเขือเทศ มะเขือเทศไม่ได้เปรี้ยวอะไรมากมาย หนึ่งจานพูนๆค่ะ หนึ่งจานพูนๆเลยนะคะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะไว้แค่นี้ฟังเสียงพิณไปด้วยนะคะ แล้วก็ ดูครูพัฒทำกับข้าวไปด้วย ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก เอ่อ ฝากฝากเข้ามาชมคลิปด้วยนะคะ ทุกคนก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะมาตอบแทนก็เลยเอาสาระดีๆมาฝากนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ รับชมทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ